เรามาตรวจกลุ่มฝนของภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกในค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่ทุ่มกันครับ ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับ ตกหนักตกแช่นะครับ เล็กน้อยปานกลางอยู่บริเวณกาญจนบุรีด้านตอนล่างติดกับราชบุรีนครปฐมเนาะ แล้วก็สุพรรณบุรีอาจจะแช่ๆยาวๆนิดนึงนะพี่นะ เล็กน้อยปานกลาง แล้วก็ลักษณะของมีลักษณะของ ฝนแช่ๆลมต้านๆอยู่บริเวณลพบุรี ด้านตอนล่างสระบุรีนะครับ นครนายกกำลังไปปราจีนนะครับ ฉะเชิงเทราด้านติดกับกรุงเทพปริมณฑล แล้วก็ชลบุรีด้านติดกับทะเลนะครับ กลุ่มฝนลักษณะจะเป็นของร่องฝนพาดผ่านอยู่ กลุ่มฝนจะแช่ๆนิดนึงนะครับ จะค่อยๆเคลื่อนขยับไป ปราจีนบุรีด้านใน ฉะเชิงเทราด้านใน ชลบุรีด้านใน ระยองนะครับ จันทบุรีและตราดได้คืนนี้นะครับ